วัสดีค่ะ มาค่ะ ปามาหาหมู่กินข้าวค่ะ มื้อนี้ปาได้แนวกินง่ายๆ นะคะ ป่น บ้านนี้ป่นกับน้ำพริกยืนหนึ่งนะคะ แจ่วค่ะ แจ่วปลาร้า มะเขือเทศเยอะๆ ตื่นขึ้นมากินผลไม้ค่ะ สบายท้อง หิวข้าวแต่บัดนี้ อยากจะกินข้าวเลย มือสั่นเลยค่ะ กินสายแหน่จักหน่อย เกือบ 8 โมงแล้วค่ะ อันนี้ไส้กรอกสเปนนะคะ อันนี้ปลาทู เอ้ย ไม่ใช่ ปลานิลตากแห้ง แดดเดียว ใส่ช่องแข็งไว้ แซ่บ มันแซ่บแนวเฮามักนะคะ นอกจากไส้กรอกสเปนแล้วก็ยังมีแหนมอิตาลีนะคะ เดี๋ยวซิมมาก่อน มื้อนี้เป็นจั่งใด ห่อเดียวกันที่มีตั้งแต่ครั้งวันก่อนนะ ที่ทำคลิป แซ่บคือเก่า อันนี้ไหม้ไปนิดนึง ชูริโซ่ป่ะ ชื่อมัน อะไรสักอย่าง ชูริโซ่ ภาษาทางเพิ่นนะคะ อันนี้ไข่เค็ม จะเอามาลองดูนะคะ ว่ามันเค็มหรือยัง มันไม่แสงหน้าต่างค่ะ แสงจากหน้าต่าง จ้าเลย เค็มยัง เพราะว่าเหลือสองลูกในขวดโหลนะคะ ข้างหลัง ว่าจะเอามาทำปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะ บ่ค่อยได้เฮ็ดเมนูนั้นเลยค่ะ ผักที่ไม่ค่อยชอบกิน ซื้อมาไว้ในตู้จนเหลืองแล้ว ว่ามันมีประโยชน์มากนะ หนึ่งในผักที่มีประโยชน์สูงสุด พวกคะน้าพวกเคลนะคะ บวบฝรั่ง ต้มแบบ ใส่ระยะเวลาสั้นๆนะ กรอบ ผักนะคะ รสชาติ บ่ค่อยมีอ่ะผักฝรั่ง บ่คือสะเดาพลูคาว ผักอันนึงแล้วปลาคิดฮอด ผักกาดหญ้าค่ะ ปลามักอยู่นะกินแรกๆมันขิวๆขิวคือไข่แมงแคงมาค่ะประจำจะบ่ได้แล้ว ไม่ค่อยได้กินน่ะ กินกับซุปหน่อไม้กับแกงหน่อไม้แม่งซั่นปะผักกาดหญ้า แต่ยังมี <laughs> แต่อุดรมีอยู่ ตรงที่เคยมีมันก็มีนะคะคันเพิ่นบ่ทำลายบ่ สร้างที่ทับถม กระเทียมดองยังไม่เป็นกินกระเทียมสดเลย ป่นถ้วยใหญ่ไปค่ะบ่คุยนี่มันสิบ่หมดง่าย ต้องคุย กินคนเดียวนะคะอาหารก็จะเหลือเยอะหน่อยเวลาทำทีนึง แต่คิดว่าเฮ็ดหน่อยแล้วค่ะแต่ก็ยังเยอะอยู่ ไข่เค็มปะรู้สึกว่าจะบ่เค็มเลยค่ะไข่ขาวยังบ่เค็มเลย ดองเป็นอาทิตย์แล้ว เยิ้ม ไข่แดงเยิ้มเลย บ่เค็มจักเม็ดนะคะ ลูกสาวปลาแกะปลานิลเก่งแล้วค่ะ แต่ว่าปลานิลแบบนี้ ไม่กิน ถ้าไม่มีอาหารจริงๆอาจจะกินอยู่ แต่ถ้าทำใส่ซอสพะแนงเนี่ยกิน ถ้ากินเขาเป็นละตุ้ยป่ะค่ะ ตอนนี้แก้มตุ้ยแล้ว ยังเห็นคออยู่นะคะ ไปต่อ น้องปลา เฮ็ดปลานิลตอนเท่านี้ค่ะ มันพอดี เวลาเราจะกินบ่ายข้าว คนอีสานเนาะกินข้าวบ่าย บ่ายปลาทู บ่ายเนื้อ บ่ายอะไรก็ได้ที่มันเป็นก้อนๆแน่นๆ ดูควันยังออกอยู่เลย มันเก็บความร้อน เนื้อปลาข้างนอกมันออกจะกรอบค่ะ ถ้าทอดเนี่ยมันจะกรอบ อันนี้ปลาอบ ไปอยู่เมืองไทยเนี่ยค่ะ จะเป็นเมนูที่มีติดบ้านตลอด กินง่ายๆ ตื่นมา ถ้าไม่ไปไหนเนาะ ส่วนมากก็จะกินข้าวเช้าที่บ้านนะเนาะ ออกมา เอามาทอดทีละสองชิ้น กินกับน้ำพริกนะคะ กินกับน้ำปลาก็ได้ เหยาะน้ำปลา กินอาหารนึกถึงสุขภาพนะคะ 40 อัพแล้ว ต้อง รักษาร่างกาย แถวบ้านปานะคะ เลยบ้านปาออกไปนิดนึงมันจะมี เขื่อนห้วยหลวงนะคะ ลำน้ำ ห้วยหลวง คนแถวนั้นนะคะ น้ำท่วม อพยพไปอยู่ส่วนกลาง ไปอยู่ศูนย์กีฬาหรืออะไรสักแห่งแหละ น้ำท่วมเป็นเดือนแล้วนะ บ่ไกลจากบ้านปาเลย อนาคตมันก็ ที่มันท่วมนี่เป็นส่วนของทุ่งนาเป็นส่วนใหญ่นะ แต่ก่อนเกือบ 100% เป็นทุ่งนา แต่ด้วยยุคปัจจุบันเนาะสมัยใหม่คนก็ไม่ทำนาแล้ว แล้วก็การขยายการทำบ้าน ประชากรเยอะขึ้น ถมที่ สร้างบ้าน น้ำแทนที่จะอยู่ ในทุ่งนาเนาะมันก็ คนย้ายตัวเองลงไปอยู่ ที่ลุ่มที่มีน้ำ น้ำมันก็ท่วมนะคะ ท่วมนาก็เสียนา ท่วม บ้านคนก็เสียหายนะหม้องอยู่หม้องเซา บ้านสองชั้นจะดี ยังได้หนีน้ำไปอยู่ชั้นสอง อันนี้ก็แซ่บนะคะเนี่ย อร่อย ไส้กรอกสเปน มันจะมีรุ่น โอ้ น้ำซอสมันสีแดงอะ สีคือ ไข่เค็มไข่เป็ดเห็นไหมคะ อิ่มแล้วค่ะ เรากินเปล่าแล้วเลยค่ะ กินคนเดียวนะ ไม่ได้มีเพื่อนคุย พอจะแบบ <coughs> นั่งกินไปนำคุยไปนำ แต่ก็คุยกับกล้องก็ส่ำมีหมู่คุยอะเนาะค่ะ บางทีคลิปปลายาวเป็น 20 นาที เผลอๆ 30 นาทีนะคะ ขอบคุณที่นั่งกินข้าวเป็นหมู่กันอีกแล้วนะคะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ